ครับลำดับแรกเนี่ยนะฮะ ผมจะโชว์ให้ให้ทุกๆท่านดูเกี่ยวกับ รายชื่อโครงการก่อสร้างนะครับ ซึ่งผมส่งมอบให้ทางอีเมลของกฟผ.สาขาในสังกัด ทั้ง ยี่สิบหก แห่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกๆท่านสามารถไปดาวน์โหลด ตาราง Excel เกี่ยวกับรายชื่อโครงการนะครับของกฟผ.สาขาของทุกๆท่านได้เลยนะครับ อันนี้อันนี้คือตาราง Excel รายชื่อโครงการต่างๆนะครับโครงการขยายเขตนะครับ ของกฟผ.สาขาในสังกัดทั้ง ยี่สิบหก แห่งนะครับ นะฮะ ของกฟผ.สาขาท่านมีโครงการใดบ้างก็ ต้องดำเนินตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ถึงปี หกหก คือปัจจุบันนี้นะฮะรายชื่อพวกนี้นะครับก็ขอให้กฟผ.สาขาในสังกัดนะครับลำดับแรกคือไปดู รายชื่อโครงการของทุกๆท่าน ที่ มีในกฟผ.สาขานะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ลงมา ทีละโครงการนะครับให้จนครบ นะครับ อันนี้ไฟล์นี้ผมส่งให้ ทุกๆท่านทางอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับอีเมลของกฟผ.สาขานะครับลองเปิดแล้วโหลดลงมาได้เลย ลำดับแรกนะครับให้ทุกๆท่านสังเกตช่องไฮไลท์สีเหลืองนะครับ รหัสโครงการนะครับ รหัสโครงการนี้ เราจะต้องนำไปกรอกใน ข้อมูล จี เอส นะครับช่องสีเหลืองนะครับ เอารหัสโครงการพวกนี้ไปกรอกใน ข้อมูล จี เอส นะครับ โอเค ลำดับแรกเลยนะครับทุกท่านครับ ให้ทุกท่านเปิดโปรแกรม Map Info นะครับก็ เลือกที่ Open a Table นะครับ ลำดับถัดมาคือเลือกคำว่า Open นะครับ แล้วก็ Browse ไปที่ Drive D นะครับ โฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูล จี ไอ เอส นะครับคือโฟลเดอร์ จี ไอ เอส ขีด พี ดับเบิลยู เอ โฟลเดอร์ ในในที่นี้ของผมจะยกตัวอย่างเป็นนครสวรรค์นะครับ ทุกท่านก็อาจจะเป็นชนแดนสิบหรือว่าบางปูนาคสิบนะครับของผมเป็นนครสวรรค์นะครับ เลือกไฟล์นะครับ เลือกที่ building นะครับ แล้วก็ทุกทุกท่านให้กด Control ค้างไว้นะครับ เลือก Hydro Hydrop นะครับ เลือกมิเตอร์ นะครับ เลือกไป อันนี้คือกด Control ค้างไว้นะครับ ยังไม่ปล่อยปุ่ม Control นะครับ แล้วก็เลือก Load Load Edge นะครับ พอเลือกครบแล้วนะครับ อ๋อมีอย่างสุดท้ายที่เลือกอีกก็คือ ขอบเขตเส้นท่อ พอเราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ช่อง Prefer View เนี่ยนะครับ เดิมปกติมันจะเป็น Automatic นะครับ ให้เลือกเปลี่ยนเป็น Current Mapper นะครับ แล้วก็กดคำว่า Open ครับ ตอนนี้เราก็จะได้แผนที่ของกปภ.สาขาในสังกัด นะครับ ทีนี้ว่า เราจะหาโครงการที่ เราลงข้อมูลไปแล้วนะครับ อันนี้ผมหาเตรียมไว้แล้วครับผมจะคลิกขวาที่หน้าจอว่างๆนะครับ เลือก View Entire Layer นะครับ แล้วก็กดโอเค เมื่อแผนที่ แสดงภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการซูมไปบริเวณที่ ท่อโครงการใหม่เกิดขึ้นนะครับ นะ อันนี้ผมจะสมมุติตรงนี้นะครับ ครับผม อพอเราซูมไปบริเวณนี้แล้วนะครับ ลำดับแรกที่เราต้องทำก็คือใช้เครื่องหมายตัว I เนี่ยนะฮะสีเขียวๆ info นะครับ คลิกไปที่เส้นท่อโครงการใหม่ที่เราลงข้อมูลไปนะครับ แล้วเราทำการจดข้อมูลนะครับ Pipe ไอ ดี นะครับ Project Number เนี่ยเมื่อสักครู่ที่แจ้งไว้นะครับก็คือใช้ เลขที่ในตาราง Excel ที่ส่งให้ไปนะครับ อันนี้จด Pipe ไอ ดี ไว้ก่อนนะครับกับ พี ดับเบิลยู เอ Code นะครับ Pipe ไอ ดี ในที่นี้ก็คือ เจ็ดหกเจ็ดแปด พี ดับเบิลยู เอ Code ก็คือเลขเรียกประปาเลขเรียกหนังสือประปานะครับอย่างนครสวรรค์ก็เป็น ห้าห้าหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ โอเค เมื่อเราจดข้อมูล Pipe ไอ ดี เรียบร้อยนะครับ นะฮะ เราก็มาเริ่มดำเนินการทำเข้าข้อมูลขอบขอบเขตเส้นท่อเลยนะครับ ลำดับแรกเราต้องมาดูที่ editing ตัวนี้นะครับ มุมล่างด้านซ้ายของจอนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าคลิกลงไปมันจะให้เลือก ชั้นข้อมูลต่างๆ เราเลือกเป็นขอบเขตเส้นท่อนะครับ แล้วก็เราก็สังเกตตรงกลางนี้นะฮะ ตรงกลางนี้ปกติจะเป็นช่องว่าง เห็นไหมครับ ตรงกลางหน้าจอนะฮะ ถ้าเรา เราต้องกดให้ขึ้นคำว่า snap นะครับ เรากด S ตัว S สิงคโปร์นะฮะ บนแป้นพิมพ์ นะครับ แต่ถ้ากดยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ ลองมาดูมุมล่างด้านขวานะครับ มันจะเป็นภาษาไทยอยู่ เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เรากดตัว S อีกครั้ง จะสังเกตว่าขึ้นคำว่า snap แล้วใช่ไหมครับ พอขึ้นคำว่า snap นะครับ เราก็จะเริ่มดำเนินการ ลากขอบเขตเส้นท่อให้ครอบคลุมเส้นท่อเส้นนี้นะครับ โดยไปคลิกที่คำว่า polygon ด้านบนนะครับ เริ่มคลิกซ้ายหนึ่งคลิกครับผม แล้วก็ลากมาให้ครอบคลุมเส้นท่อเส้นสีชมพูเนี่ยนะฮะ ที่สมมุติว่าเป็นโครงการใหม่นะครับ พอมาถึงจุดเริ่มต้นนะครับ จะสังเกตว่า จะมีกากบาทสีดำขึ้นมานะครับ ถ้าเรากด snap ตรงกลางนี่ขึ้น นะครับ ก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ทุกๆอย่างก็จะสร้าง polygon โปรแกรมก็จะสร้าง polygon ขึ้นมานะครับ เมื่อเราสร้าง polygon รอบเส้นท่อที่เราต้องการจะทราบข้อมูลแล้วนะครับ เราคลิกขวา เลือก Layer Control ตรงที่ว่างนะครับ กดเลือกขอบเขตเส้นท่อนะครับ แล้วก็ ใช้ move มันลงมานะครับ ลูกศรสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ move ลงมาให้อยู่ล่างสุด แล้วก็กดปิด Layer Control นะครับ เมื่อเราได้ขอบเขตแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาทำการ เลือก โดยเลือกใน boundary นี่นะฮะ ก็คือเราต้องไปที่ boundary selection นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ ขอบเขตเส้นท่อที่เราลากไว้นะฮะ ตรงที่ว่าง จะสังเกตว่า มาตรวัดน้ำที่ปรากฏของเดิมเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับ ตอนนี้กลายเป็นสีแดงแล้ว นะครับ ทีนี้ว่าพอเลือก มาตรวัดน้ำจนกลายเป็นสีแดงแล้วใช่ไหมครับ เราก็มากดที่ New Browser ครับผม จะมีหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหน้านะครับ ตรงนี้เลือกคำว่า selection นะครับ กดโอเค ตอนนี้เราก็จะได้ ตารางรายละเอียดผู้ใช้น้ำนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตตรงนี้ฮะ มุมล่างด้านซ้าย มันจะบอกว่า มาตรที่อยู่ในขอบเขตนี้ มีสิบ สิบลูกนะครับ มีรายชื่ออะไรบ้าง มีเลขปอผู้ใช้น้ำอะไร มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วเราก็กด ปิด กากบาทเล็กๆเนี่ยนะครับไป นะครับ เมื่อเราได้ข้อมูล ครบถ้วนแล้วนะครับ เราก็จะทำการกรอกข้อมูลในตารางไอ้ใน เนี่ยฮะขอบเขตของท่อน้ำประปานะครับ โดยใช้เครื่องหมาย I นะครับ แล้วก็มาก็มาคลิกที่ ขอบเขตที่เราลากไว้นะครับ ก็จะมีตารางขึ้นมาหนึ่งหน้า นะครับ ช่อง ไอ ดี เนี่ยช่องแรกนะครับ ไอ ดี เนี่ยไม่ต้องกรอก เพราะว่าเดี๋ยวทางเขตจะอัปเดตให้อัตโนมัติครับผม ช่องถัดมาก็คือ Pipe ไอ ดี เมื่อสักครู่ที่เราจดข้อมูลไว้ก็คือ เจ็ดหกเจ็ดแปด นะครับ ช่อง Project Number Project Number เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยย้อนมากลับกรอกทีหลังก็ได้ครับ ช่อง Customer นี่คือจำนวนมาตรวัดน้ำที่อยู่ในขอบเขตนะครับ เมื่อสักครู่เรานับได้สิบนะครับ ใส่สิบครับผม ที ดับเบิลยู เอ Code คือเลขของเลขเลขหนังสือของกปภสาขานะครับ ในที่นี้ของผมเป็นนครสวรรค์ผมทดลองทำให้ดูก็คือ ห้าห้าหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Project Number นะครับ Project Number ก็คือเลขในตาราง Excel เมื่อสักครู่นะครับ เลขในตารางเมื่อสักครู่ก็คือ หกสิบสองจุดสอง จุดหนึ่งศูน สามสอง จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามครับผม เอ่อเราก็เช็คอีกครั้งนะครับ เพื่อความแน่ใจก็คือเลข Pipe ไอ ดี เนี่ยคือ เจ็ดหกเจ็ดแปด นะครับ เลข Project Number เนี่ยก็คือเลขในตาราง Excel ที่ทางผมจะส่งให้ทุกๆท่านนะครับ เป็นเอ่อโคร ตามโครงการของเส้นท่อเส้นนั้นๆนะครับ เลข Customer เนี่ยก็คือจำนวนผู้ใช้น้ำที่เราคำนวณเมื่อสักครู่นะครับ ที ดับเบิลยู เอ Code เนี่ยก็คือเลข เลขของกปภสาขาในสังกัดครับผม เสร็จแล้วเราก็กดปิดไปได้เลยครับ แล้วก็ทำการบันทึกครับผม แล้วก็กดเซฟนะครับ แค่นี้ครับ ทุกๆอย่างก็จะเสร็จสิ้น แล้วก็ ทุกๆวันที่ห้าของเดือนถัดไปนะครับ ก็คือ กปภสาขาจะต้องส่งข้อมูล จี เอส มาทางเขตอยู่แล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเน้นย้ำนะครับว่า ข้อมูลพวกนี้จะถูกนำมาประมวลผล แล้วก็เสนอไปที่ผู้บริหารระดับสูงนะครับ ก็อยากจะให้ทุกๆท่านที่ส่งข้อมูล จี เอส ล่าช้านะครับ เร่งให้ส่งข้อมูล จี เอส ให้ไม่เกินถึงเขตนะครับ ถึงเขตไม่เกินวันที่ห้าของเดือนถัดไปครับผม งานแผนที่ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับผม